สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รักจังก็จะมาตัดแต่งกิ่งไม้เหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ตัดที่หลังบ้านนะคะ ต้นนี้เป็นต้นโพค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าต้นเขาสูงใหญ่ปี๊ดขึ้นไปนู่นค่ะ จากที่รักจังก่อนไปบ้านสวนนะคะ ต้นเขาเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ตอนนี้กิ่งก้านเขาชี้ยาวชนบ้านชนกำแพงหมดแล้วนะคะรักจังก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะ วันนี้มีถุงมือค่ะทุกคนนะคะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บค่ะทุกคน วันก่อนนะคะที่รักจังตัดแต่งกิ่งเฟื่องฟ้าค่ะทุกคน โดนหนามบ้างแล้วก็มือเราอ่ะใช้กรรไกรแบบเขาเรียกว่าออกแรงหนีบกรรไกรเนาะก็จะเป็นรอยแดงช้ำเจ็บเหมือนกันค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะก็ใช้ถุงมือผ้าช่วยนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บแล้วก็ป้องกันการขีดข่วนจากกิ่งไม้ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกคนใช้ถุงมือเซฟไว้ดีกว่าค่ะ ตรงนี้ค่ะตัดยอดกิ่งของเขานะคะที่ยื่นล้ำมาชนบ้านชนกำแพงนะคะ <laughs> ตัดส่วนที่ตัดได้ก่อนเพราะว่าเป็นกรรไกรเล็กค่ะทุกคนเป็นกรรไกรสำหรับตัดแต่งกิ่งเล็กค่ะ ตัดได้เฉพาะกิ่งที่เล็กๆค่ะ ตัดไปก่อนนะคะเขาชี้ออกข้างกำแพงชี้เข้ามาในบ้านประมาณ 3 กิ่งค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ตัดแล้วก็ตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะ แล้วเอาใส่ในกระสอบค่ะทุกคน เก็บในกระสอบให้เรียบร้อยค่ะ ตัดเป็นท่อนเล็กๆเลย กิ่งไหนที่ยังยื่นพอตัดได้นะคะเนี่ยค่ะรักจังก็ยื่นดึงเข้ามาตัดนะคะ เพราะเขายังเป็นกิ่งที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่หนาเกินค่ะทุกคนก็สามารถตัดได้ค่ะนี่คือต้นโพค่ะทุกคนเชื่อไหมว่าต้นโพเนี่ยเขาสามารถเกิดได้ดีทุกสภาวะทุกสถานที่เลย ตรงนี้คือเขาเกิดแทรกระหว่างต้นหมากที่รักจังปลูกไว้หลังบ้านเชื่อไหมเขาขึ้นมาตรงรากเลยเขาขึ้นมาได้ยังไงสุดยอด ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเขาเนาะปกติต้นโพเนี่ยทุกคนคงจะเห็นใช่ไหมคะว่าเขาขึ้นโดยทั่วไปขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ขึ้นบนบ้านคนชั้นสองก็ขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้รักจังไม่แน่ใจว่านกพามาหรือว่าเป็นสปอร์ของเขาหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะไม่มีความรู้ด้านนี้เลยค่ะ ใครพอมีความรู้ก็แบ่งปันกันได้นะคะ และอีกต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านก็มีค่ะทุกคนตรงซอกหินต้นโพเหมือนกัน แต่ว่าตัดแต่งบ่อยเพราะว่าเขาอยู่ขวางทางเดินค่ะ แต่ตรงนี้อยู่หลังบ้านเขาเรียกว่าบดบังสายตาที่ลูกชายจะมาเหลียวมอง <laughs> พอลูกชายไม่ค่อยเปิดประตูหลังบ้านเลยค่ะทุกคน พอรักจังมาไอ้ยาตกใจ เห็นต้นกระถินสูงปี๊ดขึ้นไปบนระเบียงชั้นสองก็ <laughs> ตกใจไปหนึ่งต้นแล้ว พอมาเปิดประตูหลังบ้านก็มาเจอต้นโพต้นใหญ่อีกหนึ่งต้นค่ะทุกคนดูลำต้นของเขาไม่สามารถใช้กรรไกรตัดได้อย่างแน่นอนลำต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวรักจังจะพาทุกคนแผ่นกล้องให้ดูนี่ค่ะทุกคนลำต้นเขาสูงใหญ่สูงปิดอาจจะไม่เห็นทุกจุดของลำต้นนะคะ เพราะว่าต้นเขาสูงเหนือหลังคาไปแล้วค่ะทุกคน และกิ่งอีกกิ่งหนึ่งที่เขายื่นล้ำออกไปนอกกำแพงบ้านค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องใช้มีดตัด คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนที่รับชมจนจบค่ะ บ๊ายบาย